ใช้ iPad ยังไงให้คุ้ม อัปเดตปี 2024 จากประสบการณ์ตรงนะครับ ใช้มาตลอด ถ้าพูดถึงเรื่องขีดเขียนแอปที่พี่อาร์ตจะแนะนำเลยก็คือ เวลาเราย้อนกลับมานะครับ เราจะนึกถึงเวลานั้นครับว่าเฮ้ย อันนี้อาจารย์เอาสไลด์นี้ขึ้นไว้ มันมีอะไรพิเศษ เราวงเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะทำให้เราช่วยจำนะครับ ไม่รู้นะทุกคนเป็นหรือเปล่า แต่พี่อาร์ตจำเป็นภาพ ถ้าแบบนี้มันโอเคมากๆ แอปนี้นะครับ มันตัดต่อวิดีโอโคตรง่ายอ่ะ คือถ้าเกิดใครใช้ CapCut มา CapCut ง่ายไหม มันง่ายแบบ CapCut แหละ แต่มันมีอะไรที่มันทำให้ง่ายกว่านั้น เอามาใช้วาดได้เลย เอามาทำเป็น layer ทำเหมือน Photoshop ใครเคยใช้ Photoshop มาใช้แอปเนี้ย จะบอกว่าง่ายมากๆ ง่ายเหมือนกันง่ายมากๆ ใช้ iPad ยังไงให้คุ้ม อัปเดตปี 2024 จากประสบการณ์ตรงนะครับ ใช้มาตลอด 3-4 ปี อันนี้ iPad Air 4 นะครับ นี่รุ่น 4 เลยนะ ใช้มานานมาก มาดูว่าใช้ยังไงให้คุ้ม มีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม เราไปดูกันเลย สวัสดีครับ พูดจาประสาอาร์ตครับ เวลาเราพูดถึง iPad เราจะนึกถึงอะไร อีตัวนี้ใช่ไหม <laughs> การขีดขีดเขียนเขียนนะครับ iPad มันดีกว่าแท็บเล็ตตระกูลอื่นๆนะครับ ในเรื่องการขีดขีดเขียนเขียนเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันว่าใน iPad เครื่องนี้ที่ใช้มาปัจจุบันนะครับ ใช้อะไรบ่อยสุด ใช้อะไรคุ้มสุด บางคนอาจจะใช้มากกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นเฉพาะทางแหละ บางคนสายอาร์ตก็ใช้ไปอีกทางนึง บางคนทำตัว VTuber ก็ใช้ไปอีกทางนึง บางคนตัดต่อวิดีโอแบบพี่อาร์ตนะครับ ก็ใช้ไปอีกทางนึง หรือว่าไปใช้เรียนใช้อ่านหนังสือนะครับ อันนี้พูดถึงทั่วไปนะครับว่าพี่อาร์ตใช้อะไรเผื่อจะเอาไป adapt ใช้กันเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องขีดเขียนแอปที่พี่อาร์ตจะแนะนำเลยก็คือ Good Note เลยจ้า ตอนนี้พี่อาร์ตใช้ Good Note 5 นะครับ เป็นเวอร์ชันแบบซื้อขาดซื้อทีเดียวจบ เจ็บแล้วจบ <laughs> โอเคว่า จริงๆมันตอนนี้มันมี Good Note 6 ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ขึ้นมาเต็มเลย พี่อาร์ตลองเข้าไปดูละ ไม่ได้ใช้พวกนั้น เราใช้ Good Note 5 แล้วก็โอเคแล้วนะครับ ก็เลยอยู่แค่เวอร์ชันนี้นะครับ มาดูคร่าวๆกันว่า Good Note 5 ที่พี่อาร์ตใช้ไป 3-4 ปีนี้ทำอะไรบ้าง พี่อาร์ตใช้ในการเรียน หรืออบรมนะครับ เวลาเราเข้าอบรมนะครับ อบรมแบบสดอ่ะ ก็ใช้ตัวนี้แหละ เวลาก่อนอบรมอ่ะ อาจารย์เขาจะส่งตัว PDF ให้เราก่อนใช่ไหมพี่อาร์ตก็จะโหลดลงใน Good Note นะครับ แล้วมีอะไรก็เขียนมาในนั้นแหละ หรือว่ามันไม่มีที่เขียนเราก็เพิ่มหน้าสำหรับจดได้นะครับ อันนี้มันง่ายมากๆ แล้วก็วงหรือว่าทำเลคเชอร์ทำอะไรได้สบายๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่เป็นนักศึกษา น่าจะรู้ น่าจะเข้าใจเนาะว่าใช้แบบนี้มันสะดวกดี <laughs> แล้วมันยังสามารถจัดระเบียบได้นะครับ จัดระเบียบยังไง เราวงเขียนไปนะครับ เราขยับขยับขยับให้มันเป็นระเบียบได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ เวลาเลคเชอร์หรือว่าเวลาเข้าเรียนเข้าอบรมนะครับ มันจะมีสไลด์บางสไลด์ที่มันไม่มีใน PDF ที่เขาส่งให้เรา เราก็ยก iPad ขึ้นมา ถ่ายรูปซะเลยแล้วก็ลงแปะไปในนั้นนะครับ แล้วก็วงๆเขียนๆทับรูปได้นะครับ มันทำให้เร็วมากขึ้นนะครับ เวลาเราย้อนกลับมานะครับ เราจะนึกถึงเวลานั้นครับว่าเฮ้ยอันนี้อาจารย์เอาสไลด์นี้ขึ้นไว้ มันมีอะไรพิเศษเราวงเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะทำให้เราช่วยจำนะครับ ไม่รู้นะทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่พี่อาร์ตจำเป็นภาพ ถ้าแบบนี้มันโอเคมากๆ แอปที่2ครับที่พี่อาร์ตใช้บ่อยกว่า GoodNotes อีก มันอ่านว่า Vlo หรือ VLLO ทุกคนอ่านว่าอะไร แต่เจ้าของผลิตภัณฑ์ก็บอกว่าอ่านว่า Vlo อ่านยากเนาะ มันเป็นแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอนะครับ มันจะซื้อได้ 2 แบบ คือเหมาจ่ายไปเลยทีเดียว เจ็บแล้วจบไปเลย หรือว่าจะใช้เป็น subscription รายปีนะครับ พี่อาร์ตใช้เป็น subscription รายปีนะครับ ก็ปีละ 300 กว่าบาท ไม่แพงไม่แพง ถ้าตัดต่อบ่อยจริงๆนะไม่แพงไม่แพง ตอนแรกอ่ะกะว่าจะเปลี่ยนแอปที่หลังก็เลยต่อไปรายปีไปก่อน ใช้ไปใช้มาเออมันดีว่ะ มันมีการอัปเดตตลอดอ่ะ มันดียังไง เดี๋ยวพี่อาร์ตเล่าให้ฟัง แอปนี้นะครับ มันตัดต่อวิดีโอโคตรง่ายอ่ะ คือถ้าเกิดใครใช้ CapCut มาCapCut ง่ายไหม มันง่ายแบบ CapCut แหละ แต่มันมีอะไรที่มันทำให้ง่ายกว่านั้น มีการซ้อนวิดีโอ หรือว่าซ้อนตัดต่ออย่างเนี้ยเดี๋ยวเรากำลังคุยกันแบบนี้ใช่ไหม พี่อาร์ตจะตัดพื้นหลังออกไปเลยที่เป็นรูปแบบวิดีโอ อันนี้คือ1ฟุตใช่ไหมฟุตเนี้ยจะตัดพื้นหลังให้เหลือแต่ตัวเรา แล้วเอาตัวเราไปทับในวิดีโออื่น ก็ง่ายๆ แล้วก็เนียน มันไม่ทำให้หน้าเราวุบวับวุบวับเหมือนเราเป็นวิญญาณอะนึกออกปะ คือมันทุกอย่างมันง่ายไปหมด มีตุ๊กตา เรียกตุ๊กตาเปล่าวะ เอาเป็นไอคอนแล้วกัน เป็นพวกไอคอน เป็นอีโมจิ เป็นนู่นนี่นั่นนะครับ มีให้เราเลือกใช้ ให้เรา save ว่าเราใช้บ่อยแบบไหนนะครับ เวลาเราตัดต่อมีอุปกรณ์ให้เราเลือก หรือมี item ให้เราเลือกเยอะจริง แต่เรา save ได้นะครับว่าเราใช้อะไรบ่อยๆ การตัดต่อที่ดีคือตัดต่อยังไงให้สวยให้เร็ว แล้วก็สื่อสาร การลำดับการเล่าเรื่อง telling story มันดี แล้วก็ไว เราใช้เวลากับมันไม่มาก แอปนี้มันตอบโจทย์จริง อ๋อที่สำคัญนะครับ render โคตรไว ไม่รู้เป็นที่ iPad เราแรงหรือเปล่านะ หรือว่ายังไงแต่ render ไวมากๆนะครับ Sizing ไฟล์สุดท้ายอะ ไฟล์ฟุตที่เรา render ออกมาแล้วนะครับ ขนาดมันจะเล็กกว่าที่เราไป render ในคอมพิวเตอร์ อันนี้แอบบอกไว้ก่อนเลย แอปที่ 3 นะครับ มาถึงเรื่องการขีดขีดเขียนเขียนบ้างสาย art น่าจะชอบนะครับ เราจริงๆพี่อาร์ตใช้เหมือนทุกคนแหละ พี่อาร์ตใช้ Procreate แอปนี้ซื้อขาดนะครับ ซื้อมาแล้วก็ เอามาใช้วาดได้เลย เอามาทำเป็น layer ทำเหมือน Photoshop ใครเคยใช้ Photoshop มาใช้แอปเนี้ย จะบอกว่าง่ายมากๆ ง่ายเหมือนกันง่ายมากๆ Mindset ในการทำจะคล้ายกับ Photoshop เลย คือเอา layer มาทับกัน เราทำทีละ layer เอามาซ้อนกันเป็นหนึ่งภาพ และที่สำคัญถ้ามันซ้อนกันได้และใช้ปากกาได้นะครับ เราเอาภาพต้นฉบับมา สมมุติว่าเราอยากได้ต้นฉบับมาแบบหนึ่งซึ่งเอามาเป็น guideline นะ เอามาลงก่อนแล้วก็ทำ layer เปล่ามาทับเราวาดทับไปได้ทำเป็น guideline เป็นเส้นลายได้นะครับแล้วค่อยเอา layer นั้นออกไปนะครับ ไม่ได้บอกว่าไปก๊อปผลงานชาวบ้านนะ แต่ว่าเอามาเป็น guideline ได้ คือมันทำอะไรได้หลายอย่าง มันง่ายมากๆทำภาพเราใส่ตัวหนังสือใส่เพิ่มไปนิดๆหน่อยๆหรือว่าจะแต่งสีแต่งความสว่างอะไรนะครับ ในนั้นทำได้หมดเลย ก็เอาไปลองเล่นกันดู <laughs> ไม่อยากพูดเยอะเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว แอปต่อมานะครับ คือแอปทำปกคลิป แอปที่เท่าไหร่ละ แอปที่ 4 แล้วเนาะแอปที่ 4 พี่อาร์ตใช้ Canva แอปนี้มันดียังไง พี่อาร์ตเชื่อ 80%ที่กำลังดูคลิปกันอยู่เนี่ย ทุกคนเคยใช้ Canva มาแล้ว ทั้งในเบราว์เซอร์ที่ใช้บน PC บนเว็บไซต์ หรือว่าใช้เป็นแอปพลิเคชัน จะบอกว่าไม่ว่าเราใช้ที่ไหนข้อมูลมันจะลิงก์กันหมด มันดีตรงนี้ มันดีตรงที่ว่ามันลิงก์กันหมด เราไม่ต้องแบก iPad ไปที่อื่นก็ได้ แต่เราใช้ Canva จากที่อื่นได้ แค่ล็อกอินเข้ามาบัญชีของเรา โอเคป่ะ มันง่ายตรงนี้แหละ อันนี้สิ่งที่ชอบนะที่ใช้ Canva จริงๆ เพราะว่าเราสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องพก device ของเราไป หรือว่า ด่วนๆจริงๆนะครับ อย่างน้อยเราก็มีมือถือใช่ไหมเราก็ลง Canva นี้เราก็แก้งานแบบมือถือมันเล็กอะ่ะ แก้งานแบบกระจิกกระจอกง่ายๆ หรือว่าตัวหนังสือผิดคำผิด อยากได้ keyword ใหม่เราก็เข้ามาแก้นี้ได้เลย แบบเวลาอยู่ข้างนอกนะ เวลาไปเที่ยวนะ มันสะดวกตรงนี้พี่อาร์ตก็เลยเลือก Canva แล้วทำอะไรได้บ้าง พี่อาร์ตใช้ทำปกคลิป ใช้ทำแบนเนอร์ที่เราจะไปลงเพจ Facebook หรือว่าไปลง ช่อง YouTube ใช้ทำ Presentation ในตอนที่พี่อาร์ตทำคลิปแนวพอดแคสต์ โอ้เยอะหลายอย่างเลย ดีมาก หลายประโยชน์เลย และที่สำคัญมันฟรี ถ้าอยากจะได้ฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มนะครับ หรือว่าเป็นภาพที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ซื้อได้เฉพาะภาพในนั้น คือไม่ต้องจ่ายเยอะๆ เราจ่ายเฉพาะเท่าที่เราใช้อะแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เป็น add-on เป็น AI เป็น นู่นนี่นั่นเต็มเลย เป็น tool เต็มเลยให้เราโหลดใช้นะครับ แบบฟรีก็มี แบบเสียเงินก็มี ไปลองใช้กันดูมันดีมากๆ 5 นะครับ พี่อาร์ตใช้ iPad อ่านหนังสือ จะบอกว่าจริงๆแล้วพี่อาร์ตชอบอ่านหนังสือจากตัวหนังสือจริงๆ มากกว่านะครับ แต่ตัวหนังสือจริงๆข้อจำกัดมันก็มีเราอยากอ่านเล่มนี้เราก็ต้องแบกไปเวลาไปที่อื่น อยู่ที่บ้านไม่เป็นไรไง แต่ที่อื่นต้องแบกไป อยู่ที่อื่นแล้วอยากอ่าน แต่ไม่มีหนังสือก็ไม่ได้อ่าน แต่ถ้าเป็นอยู่ใน iPad อ่ะ มันได้อ่านเลย อันนี้ข้อหนึ่งเนาะ ต้องแบกไปด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรา จะบอกว่าใครชอบอ่านหนังสือจะรู้ ถ้าแสงไม่พอเว้ย แล้วตัวหนังสือมันเล็กอ่ะ มันอ่านไม่เห็น ยิ่งอายุเยอะๆแบบนี้แล้วอ่ะ มันอ่านไม่เห็นจริง แต่ถ้าอยู่ใน iPad อ่ะ เราปรับความสว่างได้นะครับ ให้มันพอดีกับสายตาเราอ่ะ ตัวหนังสือเล็กเราก็ซูมเอา โอเคป่ะ มันดีกว่ากันเยอะ มันได้อ่านอ่ะนึกออกว่าไม่ใช่ว่าไปแล้วแสงไม่พอ มันก็ไม่ได้อ่านอ่ะ อ่านในไหนได้บ้างนะครับ ปกติพี่อาร์ตจะโหลด PDF ลง GoodNotes แล้วก็อ่านใน GoodNotes เอา มีเป็นเล่มๆเต็มเลย และที่สำคัญอ่านไปแล้วอ่ะ เราชอบตรงไหนเราไฮไลท์เราวงเราเขียนเราเพิ่มอะไรเข้าไปได้นะครับ ใน PDF ในที่อยู่ใน GoodNotes อ่ะ โดยที่ PDF ต้นฉบับที่ไม่ได้โหลดลง GoodNotes อ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นไร ไอตัวที่อยู่ใน GoodNotes อ่ะ มันก็เขียนแล้วก็เขียนในสิ่งที่เราอยากเขียนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหนังสือจริงๆอ่ะ บางทีเราไม่อยากไปเขียน มันไม่อยากไปแตะมันอ่ะ ขนาดพับหน้ายังไม่ค่อยอยากพับเลยเลยกลัวมันเสีย <laughs> เป็นคนหวงของ และสุดท้ายนะครับวาดไอเดีย วาดไอเดียยังไง ทุกคนจะมี golden hour ทุกคนนะครับ อย่างพี่อาร์ตอ่ะจะชอบมีไอเดียตอนที่อาบน้ำเว้ยอาบน้ำเสร็จใหม่ๆระหว่างอาบน้ำจะมีไอเดียพออาบน้ำเสร็จปุ๊บคิดอะไรได้ อะไรพี่อาร์ตจะหาอะไรวาดไว้อ่ะ จะใช้แอปพลิเคชัน Freehand ใน iPad มันเปิดแล้วมันปุ๊บขึ้นมาเลยแล้วก็วาด Freehand คือมันจะวาดเหมือนเราวาดบนบอร์ดอ่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะตรงนี้วาดไปแล้วก็ขยับขยับมาแล้วก็วาดเพิ่มได้อีกนะครับเรามีไอเดียหรือว่ากำลัง create อะไรนะครับมีโปรเจกต์มีโครงการมีนู่นนี่นั่นในหัวเรานะครับแล้วมันคิดได้เรามาวาดบางคนล้างจานก็มีไอเดียตอนนั้น <laughs> บางคนนอนตื่นขึ้นมาก็เป็น golden hour ทุกคนนะครับมาวาดใน Freehand ได้เลยวาดทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่เขียนหรือเราไม่ได้วาดตอนนั้นนะครับไอสิ่งที่เราคิดได้มันก็จะหายไปละลายหายไปเราก็ลืมมันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรเขียนไปก่อนแอป Freehand มันตอบโจทย์ได้นะครับมีอะไรวาดเข้าไปก่อน จริงๆโดยปกติอ่ะถ้าเวลาพี่อาร์คิดได้อ่ะเมื่อก่อนเนี้ยพี่อาร์จะใช้ตัว MindMap แอปพลิเคชัน MindMap คือเราต้องมาวุ่นวายกับมันอ่ะวุ่นวายการใช้งานอีกตัวแอปพลิเคชัน MindMap แต่ถ้าเราวาด จริงๆอ่ะมันเขียนได้เลยใช่ไหมมันไม่มีอะไรมารบกวน อารมณ์ครีเอทีฟอารมณ์ศิลปินเราตอนนั้น <laughs> อารมณ์ศิลปินซะด้วย ลองดูลองดูลองดู และนี่คือทั้งหมดว่า iPad ในปี 2024 เราใช้งานยังไงให้คุ้ม จะบอกว่าพี่อาร์ใช้คุ้มไหม ก็คุ้มนะ จะเอาไปในไอเดียก็ได้นะ หรือว่าเอาไป adapt ใช้ก็ได้นะครับ บางคนไม่ได้ใช้อะไรที่พี่อาร์ตทำอยู่ หรือว่าเรื่องการตัดต่อไม่ได้ใช้ ก็ช่างมันตัดออกไป บางอันมีประโยชน์เก็บเอาไว้ใช้เนาะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย